โรงเรียนบ้านแม่แปง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนาพูน อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขต สอง ภายใต้การบริหารงาน โดยนายกิตติพงษ์ อวดห้าว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่แปง โรงเรียนบ้านแม่แปง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสอง คน บุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู แปด คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน รวมทั้งหมด สิบสอง คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแม่แปงมุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คู่เคียงเทคโนโลยีชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา มุ่งการศึกษาสู่ความเป็นสากล อัตลักษณ์มารยาทดี มีความพอเพียง เอกลักษณ์แหล่งเรียนรู้ คู่เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านแม่แปงบริหารงาน โดยใช้แม่แปงโมเดล ภายใต้นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขต สอง การดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่ เขต สอง หนึ่ง ด้านกายภาพดี โรงเรียนบ้านแม่แปงได้มีการจัดสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ตามเอกลักษณ์ แหล่งเรียนรู้คู่เศรษฐกิจพอเพียง โดยมีฐานการเรียนรู้ หก ฐาน ประกอบด้วย ฐานแปลงเกษตร ฐานปุ๋ยหมัก ฐานเพาะเห็ด ฐานเลี้ยงปลา ฐานสวนส้มเขียวหวานและมะนาว และฐานขยะทองคำ สอง ด้านคุณภาพเด่น โรงเรียนบ้านแม่แปงได้ดำเนินการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการทั้งในระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับภาค สาม เน้นธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านแม่แปงได้ปฏิบัติตามหลักธรรมาภิบาล โดยยึดหลักนิติธรรม คุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักความร่วมมือ หลักความรับผิดชอบ และความคุ้มค่า สี่ ทำงานอย่างมีความสุข โดยการส่งเสริม พัฒนาบุคลากร และสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ผลการปฏิบัติตามนโยบาย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านแม่แปงได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบ้านแม่แปงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย อันซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียน โดยจัดสภาพแวดล้อมของสถานศึกษาทั้งกายภาพและมาตรการป้องกันภัยพิบัติต่างๆ รวมถึงภัยคุกคามทุกรูปแบบ สอง ด้านโอกาสและความเสมอภาคด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านแม่แปงได้ดำเนินการสนับสนุนด้านโอกาสและความเสมอภาคด้านการศึกษาให้กับผู้เรียน การจัดการศึกษาที่เอื้อต่อผู้เรียน ในด้านเทคโนโลยี การทัศนศึกษาเปิดโลกกว้าง การมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กยากจน การสนับสนุนด้านปัจจัยในการดำรงชีวิต และส่งเสริมผู้เรียนตามโครงการ Learning Loss การสอนซ่อมเสริมและกิจกรรมแนะแนวนักเรียนตามความถนัดและความสามารถ สาม ด้านคุณภาพการศึกษา ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนเครือข่าย ร่วมกันสร้างพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาผู้เรียนให้เท่าทันโลกและสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยจัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามความถนัดความสนใจ และพัฒนาตนเองตามศักยภาพ สี่ ด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านแม่แปงมีการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management ในการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยความร่วมมือของชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาบนความต้องการของท้องถิ่น ชุมชนมีบทบาทและร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้วยความพร้อมในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบทางด้านบุคลากรและผู้เรียน ทำให้โรงเรียนบ้านแม่แปงสามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่น ได้ตั้งปณิธานร่วมกันว่า เราจะมุ่งมั่นพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถสู่ระดับสากล และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทยได้อย่างยั่งยืนสืบไป